สวัสดีครับ พบกับผมจิมมี่ในรายการ The Gardener คนรักสวน เดี๋ยวเราไปชมสวนกันเลยครับผม
มานี่มานี่มานี่คุณจิมมี่สวัสดีครับสวัสดีครับมามา
สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจิมมี่นี่มันรายการพร้อม
แย่งซีน
เดี๋ยวไม่มีอาชีพทำมาเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าถามมามาก่อนเนาะว่าพอสวนเสร็จในพื้นที่ตรงนี้
ค่ะ
มามาชอบตรงไหนบ้างครับ
ถ้าเผื่อเกิดว่าดูโดยรวมแล้วเนี่ยจะชอบหมดหนึ่งเราตอบโจทย์ว่าเราไม่ต้องตัดหญ้าเราอ่า
ไม่ต้อง ไม่ต้องดูแลเพราะที่ทำงานอยู่นี่ก็ดูแลเยอะแล้วนะครั่บ
ใช ใช่
แล้วที่เรายืนอยู่ตรงนี้มามาชอบไหม sector เนี่ยฮะ
ชอบค่ะชอบนะคะเพราะว่าเออตัวเองอยู่กับโรงงาน
ครับ
ไม่ได้มีบ้านที่มีสวนมาม่ามีความรู้สึกว่ามาม่า ชอบหมดน่ะ
เดี๋ยวโชว์เพื่อนเลย
ใช่
นะครับ
ใช่
แล้วเรา
เดี๋ยวเพื่อนคงจะต้องมาถ่ายรูปกัน
มาถ่ายรูป
ขอเป็นที่ถ่ายรูป
แล้วถ้าขยายความในเป็นส่วนๆจิมมี่ชอบส่วนไหนบ้าง
ผมชอบที่บังมุมท่อเก่า ตรงนี้ เพราะว่าถ้าให้ผมทำเอง ผมก็นึกภาพไม่ออกว่ามันจะบังท่ออะไรยังไง
ครับ
แล้วต้นไม้เก่าตอนแรกมันก็ดูโทรมมาก ตัดแต่งอะไรหน่อย ทำ landscape ใหม่อะไรตรงนี้ ผมว่ามันตอบโจทย์ผม
พอเราได้ landscape ตรงนี้ที่จิมมี่ชอบ นึกถึงมาม้า
ฮะ
เพราะว่าการก้าวขึ้นไปเนี่ยเราต้องระวังเพราะฉะนั้นเราก็เลยทอน
ฮะ
ค่ะ
ทอน step ขึ้นมาเป็นสอง step อีกทีหนึ่งไม่งั้นมาม้าต้องก้าวสูงหน่อยถูกไหมครับแล้วทำไมเราถึงเลือกหินตรงนี้ สองเรื่องนะครับมาม้าเพราะว่าหนึ่งเราไม่ต้องการให้พื้นที่เรียบ
ค่ะ
ไม่ต้องการราบ
ครับ
ค่ะ
พอเรียบปุ๊บผู้ใหญ่นะครับผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะมีเดินลื่นได้ถูกไหมครับ
ฮะ
ค่ะ
พอเราเลือกหิน cobblestone เนี่ย
ครับ
พื้นผิวเขา texture เขาเนี่ยจะมีความขรุขระแล้วไม่เท่ากันและที่สำคัญเราก็เคลือบเงาด้วย
ค่ะ
กันพวกตะไคร่น้ำกันอะไรแบบนี้พอเงาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเป็นสีเดียวกันกับขอบ
ครับผม ฮะ
นะครับแล้วมาม่ารู้ไหมทำไมเราถึงเลือกโรยหินไม่มีทางเดินตรงนี้เพราะอะไร
ค่ะเห็นบอกว่าอยากจะให้หม่าม้าถ้าเผื่อตอนเช้าเนี่ยเราเดินเนี่ยเราเดินเท้าเปล่าเป็นการออกกำลังกาย
ครับ ใช่ครับมาเดินเท้าเปล่านวดเท้าไปด้วยเดินจงกรมทำ
ค่ะ
ครับ
สมาธิอะไรแบบนี้คือตรงนี้เป็นโซนที่สำหรับเดิน อ้าวมาส่วนของฟังก์ชันโซนอื่นครับ
ค่ะค่ะ
นี่มามาเดินเข้ามาปึ๊บปึ๊บ เป็นยังไงมามาลองเดินดูไม่ลื่น
ไม่ลื่นค่ะไม่ลื่นใช้ได้
อ่าแล้วก็ทำไมเราถึงวางเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแบบนี้
อืม
เพราะว่ามันจะดูมีมิติแล้วดูกว้างขึ้นเนื่องจากทางเดินของเรา
ค่ะ ค่ะ
อ่าตอนนี้แคบ
แคบ แคบมากเลยนะครับแล้วเราก็จะ อยากให้เขาดูกว้างขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญมามาลองสังเกตนะ
ค่ะ
เราจะเดินได้พอดีหินละหินละก้อน
อ่าค่ะค่ะ
อ่าเหมือนเรามีจินตนาการนั่งสมาธิไปด้วย
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วดูสะอาดเรียบร้อยมาม้าไม่ต้องตัดหญ้าไม่ต้องทำอะไรสม่มุติสกปรกก็ล้าง
ค่ะใช ใช่ ใช่
นะครับ
ค่ะ
แล้วขอบข้างๆเราก็ตีขอบไว้นะครับอ่าจะได้ดูเป็นสัดส่วนอ่ะอันนี้มาดูอีกโซนหนึ่งโซนหลังบ้านนะครับ
ครับผม ไหนที่คุณบอกว่าจะให้ผมปิ้งบาร์บีคิว
อ่ะที่นี่เลย และอันนี้ก็คือโซนสุดท้ายนะครับก็คือเป็นโซนหลังบ้าน เรียกว่าหลังบ้านเพราะว่าเขาจะต่อมาจากระแนงระแนง
ครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยมีอยู่เดิมอยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ฟังก์ชันคืออะไรแต่เดิมแล้วเนี่ย
จริงๆสมัยก่อนตรงนี้ไม่มี ส่วนต่อเติมตรงนี้มา
ครับ
ก็จะเป็นระเบียงโล่งๆแล้วบางทีก็ มานั่งเล่นอะไรตรงนี้บ้าง
อ๋อ
อ่า
เราก็เลยจินตนาการนะครับว่าโซนหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่เราควรจะมีเตาบาร์บีคิวนะครับเพราะว่าลมอ่ะทิศทางลมอ่ะเขาไปทางนู้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีส่วนของความ เรียกว่า private อะนะครับไม่รบกวนใครทางน้องแชมป์มายุรีการ์เด้นนะครับออกแบบมาให้ก็คือเรื่องของสีดำ
ครับ
นะครับ ทางเดินที่เป็นสีดำแล้วก็มีความยาวที่ไม่เท่ากันเพราะถ้ามาม้ากับจิมมี่ทำแบบเท่ากันนะครับ โหคราวนี้
ใครก็ทำได้
เป็นบล็อกบล็อกเลย
ค่ะค่ะ
นะครับ แล้ว
เอ๊ะผมนึกว่าคุณเอาเศษไม้มาทำให้ผม
เฮ้ย อันนี้อย่างดีเลยนะครับก็เป็นสีดำเพราะจะได้ดู
<laughs>
modern
ครับ
และอันนี้เราก็เลือกเป็นหินกรวดนะครับเพราะจะได้สะอาดตาดูแลง่ายนะครับอันนี้ก็ประมาณ
ครับ ครับผม
คร่าวๆแล้วตรงนี้เราก็เติมต้นไม้ไว้บัง
ฮะ ให้บางสายตา
บังสายตาตรงข้างล่างนิดหนึ่งอันนี้ก็คือภาพรวม ที่บ้านชอบไหมดีกว่า
โอ้ก็ขนาดน้องชายตอนแรกบอกว่าทำแล้วมันออกมาเป็นยังไง เห็นไหมครับเขาคุยกับคุณว่าเขาจะอยากขยายเพิ่มเลย
น้องชายเขาเนี่ยมาดูทุกวันเขาก็ Amazing มากเพราะว่า หนึ่งพื้นที่เล็กพื้นที่เล็กยิ่งเล็กนะฮะสวนยิ่งเล็กเนี่ยยิ่งต้องคิดเยอะ
อ๋อเพราะ detail มันเยอะใช่ไหม
อ่า detail เยอะพอ detail เยอะเนี่ยเราต้องจัดการ
ครับ
จัดการให้ครบฟังก์ชันของทุกคนในบ้านด้วยต้องยกเครดิตให้กับมายุรีการ์เด้นน้องแชมป์กับน้องแฮมนะครับ
ค่ะค่ะ
เนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
เป็นไงบ้างหมอม้า
ดีค่ะ
หมอม้าเคยคิดมาว่าสวนของเราในโรงงานแบบนี้เสียงดังข้างนอกเนี้ยเจอเสียงดนตรีเรากลบอ่ะ
ค่ะ
อ่า
วิเศษค่ะ
วิเศษนะครับขอบคุณครับหมอม้าต้องขอบคุณน้องแชมป์
ค่ะ
ใช่
น้องแฮมมายุรีการ์เด้นนะครับประทับใจไหม
ครับ ประทับใจมากครับแหมมีดนตรีมาให้ฟัง
มีดนตรีด้วย
จากคนจากคนออกแบบด้วย
จะบอกว่าน้องแชมป์เนี่ยนะครับไม่ใช่นักออกแบบสวนอย่างเดียวนะครับแต่เป็นนักดนตรีจริงๆเลยใช่ไหมครับ
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละความสามารถอย่างที่บอกครับ
ครับ
สวนเนี่ยมาม้า
ค่ะ
ไม่มีกำหนดตายตัวรู้จักเรียนรู้นะครับรู้จักอยู่กับธรรมชาติก็เป็นคนรักสวนได้ทุกคนนะครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนเนาะขอบคุณมากนะครับน้องแชมป์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ครับผม ผมครับผมครับสวัสดีครับผม
หันไป bye bye หน่อย bye bye